โอ้ย พายทุ่งอะทุ่งรุดบาเลยลูก สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมทักทายสบายดี สายตาเพิ่นแนมมื้อนี้พาลงมาวัดพี่น้องเอ้ย ใช้ นักปะจักมาแม่ถือให้บ่ได้นักดอก มีนมขวดหนึ่ง เออเพิ่นเฮ็ดหมกม่วงหลาย อยู่เพิ่นว่า เด้หมกม่วง ปะ ไปครัวปะ
ได้มากอกเหี่ยวหน่อยหนึ่ง ไปเก็บนะฮะ ทำนี่แล้วเห็ดกินก่อนแบ่งเพศก่อน
ใช่ได้บ่มีบักนาวเนาะเขาใส่บักนาวหอม
เพื่อนแต่เฮิง
บ้าบ่ใส่จับ
เพื่อนแต่เฮิงน่ะยังบ่แล้วบ่ เขามาแต่โคกัน
สิได้กินอยู่บ่บ่มื้อ
โคกันแล้วก็บ่จักคือบ่จักตี เป็นสิกาจักสิเที่ยง
เดี๋ยวนี้นะเลย
ได้หมากลำไยมาแต่บ้านได้เนาะ
ว่าไปชื่อ
โอ้หมากลำไยเหรอวะ
เออหมาก
หมากไผ่ ไผ่สมบ่
ก็มันจะตำถึงก็ผักเลย
เอาถ้วยมาอีกหน่อยใบหนึ่ง
ลองมึงดูบ่ ก็ว่ามันสม
มันอะไร
หมากไผ่มาแต่บ้านนั่นน่ะ มาแต่บ้าน
มันบ่
มัน
ก็มันยานอันมาให้ซิมเบิ่ง
อืม
ใช่ เขาก็มีหลายอย่างพี่น้องต้มหอย
ยันเขาบ่ทันใส่
ดอกกะหล่ำ
อาดบ่
เดี๋ยวจะซิมก่อนเด้อ
ซิมรสเลย
เรียบร้อย
เออ เออ แม่เฒ่าสองเราว่าจะเอามะเขือเอิก
คือว่าเอา
คือว่าเราบ่ได้ลงบ่มื้อนี้
เออ เอาหมูมาตำเด้อ เราว่ามื้ออื่นสิเก็บมะเขือคนมา
เราลืมแล้ว
เออ เราไปที่เขา
จิบเขาให้ได้นะจ้า เอาออกมาจากกระตาลูก มาร่วมหมู่
เอาละเพิ่งแต่งให้กินเอาละเพิ่ง
เข้มเฮ้ย เข้มเฮ้ย เข้ม
เข้มบ่ เอาน้ำตาลลงบ่
ตำจีมันเข้มบ่ไปหายาโขดิ โอ้ยแล้วบ่
บ่หมดบ่
บ่ อันนี้ได้เว้าตามมันนิทานเด้ บ่ได้จะตำเข้ม บ่ตำแซ่บนี่นะ น้ำตาลมัน
ใช่ ใส่เอื้อยดิ เอื้อยดิ ใส่เอื้อยดิ
เนาะหนังเห็ดของงอก
โอ้ยมาวัดซื่อ ก็มาเฮือนนะเห็นบันไดอยากโดดลงโลด
มาวัดแล้วหูบ่ลอย
ผู้ชายทำนี่แหละ
อือ
เว้ยจังได๋กินมะกล้วยมาใส่เนี่ย
เออห้าละห้องห้าละห้องอีลอยได้ตอนนั้น
หามเป็นผู้ชายบ่แต่ข้ออันนั้นมันไงจังหวะ
พี่ลูกพี่มาเอา
ไปทูจ้าเอาเด้อทูเอาเด้อพามาหาจะกินมะกล้วยไป คอเด้อนมเอาเด้อนมเอาทูทูก่อนทูก่อน ขอบใจก่อนขอบใจ โอ้ยบ่เห็ดซ้ำให้อยู่กับกินแล้วลูกกิน เอามามาไปมาก่อนนะ
แซ่บปะ
ทูทูยังทูยังขอบใจเด้อ
เบิดแล้วเฮ้ย ตำตัวน่ะเบ้ย ตัวคือตำหน่อยแค่ไปเต้นอีก
ยิบน้ำบ่
แล้วเนาะ เกินไปเห็นว่า
ไปไป
นิทาสิโตเปตนังมุสสะจักขตาอุณนาราภลัญจาภิกขุนามานุปาทินังโตเมเหปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
ทุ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  ทุ ทุโอ้ย อ่านมา จ้า โอ้อย่าใช้ต้นดอกจำปาเด้อเด่น อย่าไม่เหี่ยเด้อดีดีดี แค่พอเด้พอเด้ ลงพอเด้ พอได้เด้ เอาเถอะเอา นั่นนั่นนั่นทมเฉยเลย กินข้าวกินข้าว เออพูดเห็นย่อสินแม่เขาไปกินนะชาเขาไป เขาลูกเขาไปกิน สองผ้าพูดน่ะกินสำได้ มาลุยผ้านี่ลุย
บ่
เอ้า
สามผูกผ้า
กิน
คุณนางนั่นนี่คุณหนู
โอ้โห มึงได้มาจะย่อแม่เขาไปไหน
เข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาแม่เจ้าบ่เข้าป่ะแม่เจ้าบ่เข้าเจ้าก็เข้ามา
เอา
ไม่เอาเลยเอาไข่เอาไข่
ตัวกินเขาบาทผมเว้ย
เอาเข้าบ้านมาเอาน้ำเพิ่นเลย
ยัง
แม่งคนนี้ ไอ้คุย
แบ่งพุ่นแบ่งพี่
เอาลูกเอา
แม่นหั้นแหละ
จะไป เบื้องนั้นเนี่ย จะไปเบื้องนั้นจะไปดี
กินกิน
อ่ะ
พี่
เบื้องนั้นเบื้องนั้น
พูด
เบื้องนี้
เอาเบื้องหน้า
ข้างหลังได้ไหนละ
เด้ใส่นี่ใส่ติ๊บ
ข้างหลังได้ไหนละ
ร้อยจิ๊บเขาเอาไปทางไหนเออนี่เด่น
ตัวนี้
อันตูดไปทางไหนร้อย
เอาบ่เขา เขาบาทนี่
แมวเขามากินก็กินแล้ว
คือบูดเทสังกะรีก็ได้เฮ้ย
เออแม่เนาะ เขาไป
อันแนมอาย ใช่
ให้เด็กปุ่นบ่
จังว่าป่นหยังเนาะป่นปลาบ่
ให้เด็กปุ่นบ่
คอยนี่จะปุ่น
ง่ายได้แต่ปลา
ไผผู้แค้นไม่ใช่เหรอ ผู้ขึ้น
โอ้ยปลาอัน เออจะขึ้นอันน้องอัน ไปตา
สิ่งไก่
กินยุ กินตัวนั่งดี
สมสื่อบางครั้งเราไปคืนนั่นแหละ มันหยาบแห้ง
เถอะแล้วน่ะน้องน้อย
จับอะไรอะ หยาบ
น้องไหน น้องบ้าน น้องซาเลยดิ
กิน
มันนั่งทูเอาขึ้นมาข้าวบน อ่ะ
จะคือแฝดนี่นะสองคน ซ้ำๆกันบ่ได้เลียบ่
ไป
เกิดได้เลียบ่
เนาะ
อืม
พอดีเรื่องหัวเกิด
อืม
แม่ได้เนาะ
เดือนก็มีแต่ปีหนึ่งนี่ก็ปีนึง
อืมกินข้าวลูกกินข้าว กินหยัง
พอดีทั้งหัว
พอดีฮอดวันที่15เดือน9แม่นบ่น้อยก็ได้
ยายลองไป ยายลองไปเบิ่ง
ไก่เขาบ่มีสิว่าหรอก เป็นแต่หิวเนาะ
เออ
จักขณะใดบ่ยัง
อยากว่า
เผ็ดยัง
ยังแบบว่าลืมแล้วขนาดอะไร
เผ็ดยังนี่แหละ
นั่งดี
ยายลองว่า
มื้อแรงบ่อยากไปเบิ่งอยู่บ่
โอ้ยมันก็ขึ้นไปยังบ่ได้นอน เป็นนอนทางนั่นเวทีเขาขึ้นนี่ดีแต่ว่าเครื่องเสียงเขาหั่นบ่ดังปานใดนะ
อืม
อายุ
ไอ้เบิ่งปากเพื่อนเขาสองปากแล้วก็ปากกลางสามเท่านั้น
อืม
แต่นักห้องก็ยังโอ้ยก็มีแต่เด็กหน่อย ในหันเขาว่าเบิดวงอ่ะใครในแต่ผู้เดียวนะอันผู้หญิงน้องนะ
คนบ่หลายบ่
ปานนั้นโอ้พวกขี้เมาแต่เปิดคอนเสิร์ตเป็นไงเงาะขนาดเวทีนะ
มันจะคงเรื่องใช่ว่าจักหมักเที่ยง มันละว่าแล้ว
พอดีแหละได้กินเลยพอดีแหละเราเอามาเกี่ยงดิบใส่
แม่บอกแล้ว มากินข้าวก่อนบ่
แซ่บบ่
แซ่บบ่
หืม แซ่บบ่
ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานโอ้โหเห็นใจเฮากู
ยิ้มหวานโอ้ยิ้มหวานก็งามเนาะ
เบิ่งแล้วก็เบิ่งแหละไปตาจ้างแล้วก็ย่า น้องก็เด็กไปตาม
พอจะเมื่อแล้วคลิปหนึงมาก็เท่านึงเด้อวันนี้เด้อ นี่บ่
ได้ยินบ่
แม่นเมื่อแล้วมิดเลยเด้อเว้ย
น้องกูสิเหงาอยู่บ่จ้ากว่ะ บอกพ่ออยู่ก่อนเนาะเฮ็ดซะแล้วจังเมื่อเนาะ เนาะ ไปบอกพ่อเด้อ ไปเด้อไปบอกพ่อไป ไปดีเด้อ
เมื่อหายเมื่อแล้ว กระเทินได้เห็ดแหละ
ไปเลยไหมไปบอก พาเพิ่นกลับมานอน ห้องพี่น้องเอ้ยป๊าดทางนอก ฮ้อนแฮง นี่ก็เขามานอนในห้องอะค่ะอยู่มันมีผ้าเพดาน เปิดแอร์ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยไฟบ่พอได้แต่เปิดพัดลม นอนกินนมเพิ่น คันช่วงกลางคืนน่ะเปิดได้อยู่ กลางเว้นนี่โอ้ยยอมพี่น้อง ไฟฟ้าบ่พอหม้อไฟมัน บ่พอเปิดแอร์บ่ได้ นอนกินนม มื้อนี้ก็ตอน4 โมงแลงเนาะ จัวดาว ก็ซิกออกมาแล้ว ยังครู่เพิ่นว่า <laughs> อยากให้เฮ็ดศาลาน้อยแล้วก่อนเพิ่นว่า แต่ว่ามันก็ฮอดกำหนดแล้วแต่ก็เที่ยวไปแหละเที่ยวไป แล้วเที่ยวรดต้นไม้3 มื้อบ่รดต้นไม้ทำความสะอาดวัด รดนั่นทำความสะอาดหั้นแหละเนาะ จังวิดจังวางเพิ่นว่า โอ้ย เมื่อคืนนี้ก็ฝันดีอยู่พี่น้องเอ้ย ได้ลงวัดทำบุญนั่น จิตใจก็สงบขึ้นแน่คือว่า แต่กี้จักอิหยังอีหยาเฮาก็ได้ แบบ มีแต่โมโหมีแต่อยากหายหั้นนะแบบในใจหั้นนะ อันนี้ก็ไคแน่ ก็คืนนี้ฝัน ก็เลยซื้อเลขพี่น้องเอ้ย <laughs> ซื้อก็บ่ได้หลายดอกฮู้ละ2 บาทพี่น้อง เบิ่งก่อน เลขงูซื้อเลขงู คือบ่ได้ บ่เห็นซ้ำ3272 พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ